สวัสดีครับ วันนี้เราลองมาเรียนรู้เทคนิคการเอาตัว ChatGPT มาช่วยเขียน Excel VBA function กันนะครับ อันนี้ผมใช้ ChatGPT เวอร์ชันของฟรีนะครับ ก็แค่ไปสมัคร log on ก็พออ่าพอได้หน้านี้มาตรง send message เนี่ย เราก็บอกเลยว่าอ้าวช่วยเขียน Excel VBA function สมมติผมต้องการหาว่าวันที่ที่เราใส่เป็น input เข้าไปเนี่ย ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะครับ To check whether a given date is weekend แบบนี้อ่าแล้วก็ send message ไปอ่าตัวนี้มันจะเขียนตัว VBA function ขึ้นมาให้เรานะครับ พร้อมบอกขั้นตอนวิธีการเอาไปใช้งานนะฮะนะเราได้โค้ดแบบนี้เราก็ copy โค้ดเลย ส่วนโค้ดจะรันถูกไม่ถูกเราก็ค่อยไป test อีกทีนะครับ อย่าไปเชื่อว่ามันจะต้องรันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม copy ตัวโค้ดนี้ไว้แล้วก็มาดูวิธีการใช้มันก็บอกว่าเดี๋ยวเข้าไปใน Excel แล้วกด alternate เอฟ สิบเอ็ด อะไรเนี่ย เราเข้ามาที่ Excel นี้ผมเปิดไว้แล้ว ถ้าเรามีเปิดตัว Developer Tab ไว้แล้วก็มาคลิกตรงนี้แล้วก็คลิก Visual Basic ตรงนี้ได้เห็นไหมครับ ตรงนี้บอก Shortcut คือ alternate เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะก็คลิกตรงนี้แล้วกัน คลิกไปมันก็จะเปิดเนี่ยตัว Editor ขึ้นมา แล้วพอเปิดขึ้นมาเสร็จมันก็บอกว่าให้ไป insert module ตรงนี้ insert module เราก็เข้าไปทำตามเขานะครับ เข้ามาที่ตรงนี้ insert module เนี่ย แล้วเราก็กด Ctrl V แปะโค้ดของเราเข้าไปนะเราก็จะได้ฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมา แล้ววิธีการ test ฟังก์ชันก็ทำได้ สอง แบบใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเอาแบบทั่วๆไปปกติก่อน เราก็สวิตช์มาที่ตัวชีต Excel ของเรานะครับ เดี๋ยวผมทำซ้ายขวานี้ให้ดูแล้วกันนะด้านนี้มีฟังก์ชัน ตรงนี้ผมก็บอกว่าเอาใส่วันที่ปัจจุบันเนี่ย แล้วตรงนี้ก็บอกชื่อฟังก์ชันตัว is weekend ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาเนี่ยนะแล้วเราก็ผ่านตัวนี้เข้าไปเห็นไหมครับเพราะตัวนี้ argument คือเป็นตัว date ตัวนี้ enter นะมันบอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะ test ง่ายๆ เราก็บอกว่าเนี่ยคลิกขวาไป format cell แล้วก็เลือกนี่เลยให้มันโชว์แบบวันเดือนปีแบบที่มีโชว์ชื่อของวันมาด้วยนะมาดูตรงนี้เห็นไหมครับ เนื่องจากอันนี้เป็นวันจันทร์ก็เลยไม่ใช่ weekend อันนี้ผมเขียนทดสอบคร่าวๆนะครับ บวกหนึ่งเข้าไป copy ลงมา แล้วตรงนี้ก็ก๊อปตรงนี้ลงมาอ่าเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์ตรงเนี้ยก็โชว์ค่าเป็น true นะแสดงว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานได้นะครับ หรือว่าลองมาดูอีกสักอัน สอง อันนะครับ กลับมาที่ตรงนี้ใหม่ เราก็บอกลองหัดเขียนตัว prompt ของมันนะครับ อันนี้บอกว่า write ตัว Excel ลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ create Excel V B A function to find a quarter from date หรือ from a given date ละกัน มันจะได้รู้ว่าตัวนี้จะเป็น input ของเรา send message ไป อ่าอันนี้มันก็เขียนออกมาโอ้อันนี้เขียนเวอร์ชันยาวนะครับ ดูแล้วอ่านยาว คือถ้าเราเกิดดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันน่าจะมีเวอร์ชันที่ฉลาดกว่านี้ได้เนี่ย เราก็ลองมาคลิก regenerate แล้วกัน ผมว่าฟังก์ชันนี้จริงแล้วมันเขียนบรรทัด สอง บรรทัดก็น่าจะเสร็จ อันนี้ยาวไปมาคลิกตรงนี้ regenerate response ดูเวอร์ชันสองว่าเป็นไงอ๋อเวอร์ชันนี้เหลือสั้นจิ๋วเลยอ่าอ๋อแต่เวอร์ชันนี้เติมตัว Q เข้าไปข้างหน้าด้วยอ่ะสมมุติว่าเราเอางี้แล้วกันนะครับ ว่าอันนี้เราลอง copy code เหมือนเดิม แล้วก็กลับเข้ามาในนี้กดตัว Control V นะเรามีฟังก์ชันชื่อ get quarter นะครับอ่าแล้วเราก็ทดลองเรียกใช้มันดูนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้ไม่รู้จะถูกหรือผิดเหมือนกันนะครับ ในฟังก์ชันนี้เนี่ยงั้นตอนที่เราจะ test นะครับเดี๋ยวอันนี้มาดูวิธี test แบบที่ สอง แล้วกัน ถ้าเราอยู่ในนี้เนี่ย แล้วถ้าเครื่องเรามี immediate window อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถพิมพ์นี้ได้เลย ว่าตัวนี้แล้วก็ชื่อฟังก์ชัน get quarter แล้วก็เนื่องจากในนี้นะครับ เราจะต้องใส่ตัว sharp เข้าไปนะครับ เป็นตัวแทนของว่าเราจะใส่วันที่ สมมุติว่าเอานี่ เดือน สี่ วันที่ สิบสาม แล้วกัน อยู่ในไตรมาสไหนเนี่ย กด enter ไปอ่ามันบอกว่าเป็น คิว สอง แสดงว่าอันนี้ถูกต้อง เราก็ลองดูเดือน สิบเอ็ด แล้วกันอ่าเป็นไตรมาส สี่ นะครับ แล้วตรงนี้ถ้ามันให้มาแบบที่เราไม่ต้องการ สมมุติเราต้องการโชว์แค่เป็นตัวเลขเนี่ย เราก็อ่านโค้ดของมันนิดหนึ่งไอ้โค้ดตัวนี้มันคือเอาตัว Q มานำหน้าตัว quarter แล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งไป แล้วเราก็มาดูใหม่ เห็นไหมครับ คราวนี้เหลือแต่เลขสี่ละ ถ้าเป็นเดือนหนึ่งก็ต้องเป็นไตรมาสที่หนึ่งนะแสดงว่าเราก็ได้ตัวฟังก์ชัน get quarter ขึ้นมาละ เราก็กลับมาที่ Excel ของเรานะครับ เราลองใช้ข้อมูลสมมุติอันนี้ของเราได้นะครับ get quarter ผ่านอันนี้เข้าไปเดือนห้าเนี่ยต้องเป็นไตรมาสที่สองนะฮะแต่คราวนี้มันส่งกลับมาอันนี้ไม่ใช่เป็นตัวเลขนะครับ นี่เป็นตัว string เนี่ยใช่ไหมครับ เพราะมันอยู่ชิดด้านซ้ายเนี่ย เรากลับมาดูโค้ดของเราหน่อยนึง ว่าตรงนี้เราต้อง add ตัว integer เข้าไป นะครับ แบบนี้คราวนี้มันจะได้รู้ว่า return ค่าต้องเป็น integer นะฮะ แล้วเรากลับมาในนี้นะแต่ตรงนี้มันยังไม่ได้ refresh อะไรใช่ไหมครับ เรากด เอฟ สอง แล้วก็เข้าไป edit enter ดูอ่ะคราวนี้มันเข้ามาแบบชิดตัวขวามือเรียบร้อยถูกต้องนะครับ หรือว่าตรงนี้เอา today บวกไปอีก เก้าสิบ วันแบบนี้อ่าอย่างนี้ก็จะเป็นไตรมาสสามใช่ไหมครับ เดือน กันยาเนี่ยอ่าแค่นี้เราก็จะได้ฟังก์ชัน ของตัว VBA มาเรียบร้อยนะครับ พอได้เสร็จปุ๊บ เราก็แค่มาเซฟ ไฟล์นี้เก็บไว้แค่นั้นเองนะครับ อย่างเช่นกลับมาที่ Excel เนี่ย สร้างไฟล์แล้วก็เซฟ แล้วตรงนี้เราก็ตั้งชื่อไป date function แล้วกัน แล้วในนี้เราก็บอกว่าเนื่องจากเรามีตัว VBA เนี่ยต้องบอกเป็น Excel Macro Enable นามสกุล เอ็กซ์ แอล เอส เอ็ม เนี่ยเราก็จะทำอย่างนี้แล้วเราก็เซฟแค่นี้เราก็จะได้ตัวไฟล์ที่มีตัว macro อยู่นะครับ แบบนี้กดเซฟไป วันหลังเราไปใช้นะครับ เราก็แค่เปิดไฟล์เนี่ยขึ้นมา แล้วเราก็สามารถดึงตัวฟังก์ชันเนี่ยมาใช้ได้ทันทีนะครับ ก็ลองเอาเทคนิควิธีการใช้ตัว ChatGPT ตัวนี้นะครับ ที่ช่วยในการเขียนตัว Excel Function ไปลองใช้งานดูนะครับ สวัสดีครับ